สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาพอการดัดแปลง ปั้มลมนะครับ นี่ครับปั้มลมแบบนี้นะครับ ปั้มลมดัดแปลงปั้มลมเพื่อจะเอา พวก อุปกรณ์ลมนะครับ นี่ครับอุปกรณ์ลมนะครับ ว่าเราจะให้ใช้สะดวกครับเราไม่รู้จะเก็บไว้ตรงไหนนะครับ เราก็จะ ทำกันอย่างไรนะครับ แล้วก็ ตัว เกวัดลมครับ นี่ครับ นี่ เกวัดลม เกวัดลมครับ ถ้าเรามาไว้ปนกันแบบนี้นะครับท่านผู้ชม นะครับพอไว้ปนกันอีกครับ หน้ากระจกเขาจะ เสียหายหมดครับ <laughs> เขาจะมีลายครับ มีรอยขีดข่วนครับ <laughs> ทำให้เรามองไม่เห็นนะครับวันนี้เอาใหม่ครับเราทำเป็นตัวนี้ต่างหากและตัวนี้ต่างหากครับสองอันตัวนี้ต่างหากตัวนี้ต่างหากนะครับคนละกระป๋องนะครับ เอามาพอกันแล้วครับว่าผมเนี่ยจะได้นะครับ เอามาพอกันเลย แบบนี้ครับ เจ้าตัวนี้ผมเจาะเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะเอานี้เข้าใส่เนี่ยนะครับ แบบนี้นะครับ เราก็เอาสายเทเบิลไทยนะครับ เนี่ยสายเทเบิลได้แบบนี้นะครับ ใส่เข้าไป สายเทเบิลไทยลัดเข้าไปเลย ลัดเข้าไป นี่ลัดเข้าไปแบบนี้ครับ เสร็จแล้วเราก็ตัวนี้ใส่เข้าไปครับ ใส่เข้าไป ส่วนเจ้าตัวนี้ เราก็จะมาใส่ ต่างหากครับ ตัวนี้นะครับแบบนี้นะครับอ้าวใส่เข้าไปเลย ต่อไปเราจะประกอบ เจ้าตัวนี้ ประกอบเจ้าตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นพวก เศษโลหะนะครับ เศษโลหะที่เหลือใจ๊นะครับ เราเศษโลหะเราก็ไม่ได้ขายเป็นเศษเหล็กแล้วครับ เราก็สามารถเอามาเก็บไว้ทำให้เป็นประโยชน์นะครับ เศษโลหะเล็กๆน้อยๆนะครับ เราจะบ่ทิ้งบ่ขว้างครับ เก็บไว้นะครับ เพื่อมาทำประโยชน์แบบนี้แหละครับ เรียบร้อยครับ ต่อไปนี้ก็เอานี่ออกก่อน ใส่สายเคเบิลไทเข้าไป เข้าไปเลย รูดเข้าไป อ้าว ใส่เข้าไป ปื๊ด ปื๊ด ตอนนี้ก็เอานี่เข้าใส่เลยครับ นี่ครับ ตัวนี้เก็บไปเลยครับ สบายเลยนะครับ แบบนี้ แล้วก็เราก็ตัดครับ ตัดให้มันสั้นๆ เป็นอันว่าสำเร็จแล้วครับ ก็สำเร็จไปด้วยดีครับ สายเคเบิลไทนี่ก็ประมาณ 90 บาทนะครับ มีร้านขายที่ร้าน 20 บาทก็มีครับ นี่ครับ ร้าน 20 บาทก็มีขายนะครับ สายรัดแบบนี้นะครับ ก็การตกแต่งก็เสร็จเรียบร้อยครับ เพราะว่าเราซื้อมาก็ทางบริษัทเขาไม่ได้ทำให้ครับ เพื่อความสะดวกสบายของเราครับ เพราะว่าเวลาทำแบบนี้เราจะใช้ง่ายครับ เราจะใจ๊ง่ายครับ แบบนี้ครับ บ่ต้องไปไว้ตี้อื่นครับ ไว้บนนี้หมดเลยครับ ก็คลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ กดไลก์กดแชร์นะครับ <laughs> กดกระดิ่งติดตามผมด้วยเนอะครับ จะได้มีคลิปใหม่ๆ สวัสดีครับ